โอเคครับอยู่กับผมนี่แล้วนะช่อง The Red Gaming วันนี้เราจะมาเล่น One Punch Man EP ที่ 3 แล้วนะ ซึ่งทางที่จะอัปเดตค่าพลังทีมเพราะว่าค่อนข้างจะขึ้นมาเยอะแล้วก็ ไม่ค่อยเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะ หากนิ้วโชว์ไป 3 เม็ด ซึ่งเราจะมาทำเลยวันนี้เราก็จะมาโชว์ค่าพลังแล้วก็โชว์ค่า stat ต่างๆที่ผมได้ทำการอัพให้ทีมไปแล้วนะ ในสายโชว์นะแล้วก็โชคทีมหายนะพอดีโชคร้ายยังไม่ได้รับของอะไรในเกมเลยแล้วก็จะมาทำอะไร เราวันนี้นะ ก็บอกไปแล้วครับเราก็มาเล่นตามภาษาคนคืออัปเดตค่าพลังทีมไป อัปเดตค่าพลังทีมเราก็ต้องไปที่นี่นะไปรับของที่มันแจกมา เห็นไหม มันจะแจกมานี้รถเสียงรถก็จะเต็มหน้าบ้านไปเลย very good very good เสียงรถเยอะจริงๆชอบชอบ ทำไมมันดูเสียงดีมาก เสียงเมาส์ข้างล่างมันยังดูแต่ผ่านแล้วหนาชกลบทิ้งแม่งเลย มานี้นะถ้ากระตุกมาขออภัยไปแต่เสียงกระตุกมากเลย นี่ครับผมก็รับเอานะครับตรงนี้ผมค่อยรับไม่รับเอาแล้วกัน วันนี้ก็จะบอกผมก็จะมาอัปเดตค่าพลังทีมวันนี้ก็ อะตอมิกผมก็มีค่า 70,000 อะก็ประมาณนี้นะ พี่โชว์ผมไม่ได้โชว์ครับจะอวด นี่เนี่ยมันน่าจะโดนทีบอย่างนี้เนี่ยเราโอเคครับ ก็มานี่นะแต่ผมยังไม่ใส่นี่เข้าเลยนะ ซึ่ง เราจะเล่นนี่นะ เสียงไม่ดังมากเลย เห็นไหมเสียงดังมากเลยไปไปไปเดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมเข้ากับต่อการสู้ต่อสู้ท้ากิวละไป เราเรียกก็ตัดตอนที่เราอยู่ตอนท้าสู้กิวนะตอนแรกไม่ได้ท้าสู้ตอนแรกผมก็ไปหาค่า damage เพื่อนในทีมอะ สมมติเพิ่มแค่ 0.5 ตรงนี้ไหมแต่ผมวงเนี่ยผมก็วงสีแดงวงไว้ให้ตรงนี้เห็นไหม ได้ก็ช่างแม่งแล้วกันตีแล้วกัน ทีมว่าตีกิวผมไม่ได้ช่วยเพราะผมจัดเซตประมาณนี้นะใช้คอราชาเทเล็กในการตี ผมจะโซนิกเข้ามาช่วยเพราะ แล้วผมอยู่เซิร์ฟ302เนาะมันไม่ค่อยมีตัวอะไรให้สู้ครับ คือเซิร์ฟนี้มันไม่ค่อยมีคนเก่งนะ นี่ครับเปิดเลยครับหน้าการหวาเปิดไป2มาได้ไป100,000ครับอันนี้โซนิกทำการตีไป40,000อะตอมิกในการไล่ตีไปครับแล้วทำการไล่ตีอีกหนึ่งรอบไปครับเนื่องจากมี passive อยู่ถ้ามีตัว ก็จะพูดไม่ทันแล้วเรนโดทำการต่อยไป60,000นะแล้วหมด ทอนมา330,000แล้วก็โดนด้วงเขาฝั่งมาต่อยมา6,000นะอาคิระคาบุโตะ นี่ทีมผมลอยหลอมาแล้วกาหวานต่อยไปทั้งหมด5 3 4หมัดนะฮะ damage 340,000วู้ อะตอมมีได้การตีไป100,000ครับราชาให้ลึกได้การรวมหมัดราชาให้ลึกไปครับตายหมดเลยนะ อะตอมิกก็น่าตามไปอ่ะโอเคครับ อันนี้ก็จะวัดกันแล้วว่าดวงใครถึกกว่ากัน บอกไว้ด้วย นานมากมันงัดกันอ่ะ มันงัดกันนานมากเห็นไหม ดูไปว่ามันงัดกันมามาก คือไม่ต้องห่วงครับว่าคลิปนี้มันเร็วนะครับ มันไม่เหมือนคนนะนี่มันงัดกันสักพักใหญ่ๆละ ผมตัดไปที่ไม่งัดเสร็จกันเลยกันนาน โอเคครับตอนนี้มันก็งัดกันเสร็จแล้วนะแล้วก็ทำสำเร็จได้แค่1.7 ล้านเองนะ น้อยนะ สูงสุดทำได้2 ล้านเลยนะตีสูงสุดถ้าของมานี่เนี่ย ตัวการ์ดประมาณนี้ก็อยู่อันดับ2ทีมเพราะเราค่อนข้างจะแข็งแกร่งดุ ดุดันดันนะ คือผมยังไม่ท้าตีตัวเพราะทีมผมไม่มีตัวเลยตีครับตีไปมันเหนื่อยครับไม่ใช่อะไร ประมาณนี้ปุ๊บผมมาตีที่หลังเอาครับเดี๋ยวผมก็รอตอน1 ทุ่ม 2 ทุ่ม4แล้ว4-5 ทุ่มค่อยตีเอาแต่ถ้าห่วงวันนี้จะตีป่ะก็ดูที่ช่องเอาเองนะก็60แล้ววันนี้60แล้ว ไม่ไหววันนี้ต้อง60แล้วนะ รับ quest แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยทับช่างแม่งก่อน ครับเราอัปเดตค่าพลังทีมแล้ววันนี้ก็จะมาไต่ arena ให้โหดที่สุดของในเซิร์ฟนี้นะ ซึ่งยังอยู่ได้แค่ rank Gold เลยนะ arena ผมอะ ดวงนี่ครับดวง arena เขาสุดยอดแล้วไปเรื่อยแล้วนะ มันจะมี2ท้าสู้อันนี้เรายังท้าสู้กับใครไม่ได้เพราะเราไม่เก่งอะไรขนาดนั้นนะ นี่ครับ ไปครับเราต้องไปท้าสู้โอ้ผมตกปากกาขนาดนี้แล้วเนี่ยเอ้ยอันนี้ผม rank เพชรนี่ว่ะ วันนี้เราจะไต่อยู่ถึงทั้งเราจะไต่ไป rank 100นะ มันก็เจอกับพวกบอทครับมันค่อนข้างจะอ่อนแอในสายตาผมมาก ใช่ไหมอ่อนแอในสายตาผมมากผมเติมไหมแบบนี้ก็เติมแต่ไม่ได้เติมหนักเวอร์ครับเติมแบบพออยู่พอใช้นะ เนี่ยชื่อก็ตามชื่อช่องเลยก็ไว้ก็ตั้งกับสุ่มสี่สุ่มห้าเอาแล้วกากบาททำการล้วงจักรแตฝั่งนู้นไปตายแล้วนะครับเอาแล้วนี่เอาตอนนี้ทำการไป320,000ครับอู้แรงจัด ตายหมดทีมมิลเลเดอร์ก็ตายตามนอกจากโดนฟูบุกิไปครับ ไม่น่าโดนลิขสิทธิ์หรอกเพลงอ่ะโดนก็ชิบหายไปนั่นแหละ นะครับแต่ผมไปเล่น One Punch Man เลยเนี่ยโฆษณาหนุกจริงๆนะ อันนี้ครับมูเมนไรเดอร์อันนี้ครับเราเริ่มศึกมามูเมนไรเดอร์ได้ทำการ buff อะตอมิกผมไปครับ แล้วก็มาทำการล้วงกีนอสฝั่งเขากระสอบทรายครับ ลงไปทั้งหมด130,000นะครับอะตอมิกปาดไปทั้งหมด301,000ครับตายหมดทีม อะไรครับเนี่ย นี่ก็ได้เพชรมาครับโอ้มันหล่อไอเวตีแม่งเฮ้ยเชี่ยว ดูค่าพลัง มันต่างกันมากนะโอเคครับเนี่ยเราก็น่าจะแพ้เราไปหวังมากเลย ตอนนี้นะก็บอกว่าทำการเปิดก่อนนะครับทำการเปิดลงอะตอมิกผมตายไปที่สุดนะครับ ตายเร็วจังวะตอนนี้เขาได้ทำการ buff ไอ้นี่ผมแล้ว buff ฟูบุกิผม บูริสเนอร์ทำการต่อยตายจีโน่ผมได้ตายไปแล้วครับตอนนี้ผมก็ได้เอาหน้ากากหวานลงบูริสเนอร์เขานะครับ แต่ไม่ตายครับเลือดเหลือแต่ปิ้นหนึ่ง10%นะครับตอนนี้ได้ทำการฟูบุกิผมได้ทำการตีไป140,000ครับนับว่าเบามากเลยเทียบอะตอมิกแล้ว อันนี้เขาทำการตีด้วงหัวแต่ด้วงผมถึกครับด้วงยืนได้ทั้งวันนะให้ทั้งวันอะทั้งทีมให้ทั้งทีมบอกตรงด้วงผมที่กล่าวไว้ โอ้ล้วงตายเลยแม่งเอ้ย อันนี้เขาทำการบัฟหน้ากากหวานผมหน้ากากหวานทำการไปต่อยราชาใต้ดินเขาตายที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาทำการงัดกับดวงผมแต่ดวงผมไม่ระคายระเคืองผิวหนังครับ ไม่ครับงัดไปครับเพิ่มเลือดไป41,000นะครับ ต้านแล้วก็ติดต้านทานนะครับแต่ไม่ได้พอใช้เลยแล้วก็ไม่ค่อยเสีย ฟาดไปครับไม่ระคายระเคืองผิวหนังครับและทำการปั๊บหน้ากากหวานผมเพื่อเข้าไปต่อยดวงเขาเอาให้ตายนะเอาให้ตายนั่นไหนครับตายเรียงตัวครับ เก่งแค่ไหนยังไงก็แพ้ดวงผมเพราะดวงผมอัพมาดีครับ นี่ครับงัดไป40,000นะครับ41,000นะครับเงินนี้ดวงผมน่าจะน็อกครับเอายังไม่น็อกครับเพราะว่ายังได้ทั้งวันนะครับ ขออยู่อีกแป๊บหนึ่งได้ไหมได้กล่าวไว้ ได้ก็ตีเอาไป30,000นะครับฟาดไป20,000ครับน็อกไปแล้วครับจังหวะนี้ ได้ทำการตีมาทำการตบไปตายครับที่สุดโอ้แพ้ครับ โอ้ค่าพลังต่างขนาดนี้ตีได้ขนาดนี้ก็นับว่าดีแล้วนะ ไปเราอย่าไปห้าวทีมเขาดีกว่าเปลี่ยนใหม่ จะขึ้นได้ไหมเนี่ยไอคนนี้ขอดูนะ โอ้ บอลทองนี่น่ากลัวอยู่นะ โอ้ทีมแม่งค่าพลังเขาสูงมากนะ แต่ละทีม คนนี้น่าจะขึ้น100ใช่แล้วเราเอาคนนี้ก่อนแล้วปวดไข่ครับอันนั้นให้ปวดไปยันตายเลยไหม ครับเราทำการเริ่มศึกมาแล้วนะครับ เสียงเพลงเร้าใจมากครับเปิดดังๆไว้แล้วกัน ต้องมีทำการบอกต้องมีคิดซึมไปนะครับ ฝั่งเขาให้การฟูลเคาน์เตอร์มาครับเริ่มผมมีกับรอยหล่อมาเมื่อกี้ไม่ได้พากกีทำการตีธรรมดาไปแล้วหนุ่มทำการต่อยธรรมดาไปได้ไป32,000ครับ กีน้อยจะต่อยราชาได้เข้า17,000ครับ เขาต่อยสวนเข้ามา64,000ครับน็อกเลย ตีที่หลังดังกว่านี่เองครับด้วยว่าเขาทำการฟูลเคาน์เตอร์ด้วยผมมาแต่ไม่ระคายระเคืองอ่ะ จิบจิบครับโดนได้กล่าวไว้นะ นำการบัฟฟูบุกิผมมานะ หน้ากากหวาดได้ทำการซัดหน้าเขาไปหนึ่งดอกครับ ตายแล้วที่สุดตอนนี้แค่ทำการยิงไปครับเกือบน็อก เซิร์ฟแมสขึ้นไป damage ขึ้นมา40,000นะครับ เริ่มการรวมหมัดราชาเทลึกเข้ามาครับโดนสะท้อนตายหนึ่งครับ ผมได้ทำการต่อยเข้าไปครับโป้งตายครับ damage เข้าไป31,000นะก็ คนนี้เก่งใช้ได้นะ ทีมแพทก่อน ข้างๆนับว่าโหดเลยทีมครับก่อนนะ แต่จะไปรับครับเราก็ช่างแม่งครับรับไปทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะตีไปเรื่อยครับตีไปพอใจอะ หรือจะเอาใครลงมาตอนนี้เราเจอค่าพลังน้อยอยู่นะ น่าจะคนนี่ไม่ใช่บทหรอกตีดาวม่วงเนี่ยมันก็ไม่ใช่บทครับไปเลยครับ ค่าพลังนี่ต่างกัน3,000นะผมนำเขานะค่าพลังอะตอมิกเขาดาวม่วงผมสองดาวขนาดสองดาวปาด ไม่นานเขาได้ทำการเปิดฝั่งผมก่อนนะเพื่อ buff ค่าพลังทีม แต่ไม่ติดกระดูกหักสองตัวนะครับได้ทำการ buff อะตอมิกผมครับผมก็ได้ทำการ buff อะตอมิกเขา full counter คืนนะครับ ตีเข้าไปทั้งหมด13,000มั้งยังไม่ผิดตีเอ้ยอะตอมิกคิดซึ่งเข้าไป240,000ครับ วู700,000อู้จีส <laughs> ตัวผมไม่ระคายระเคืองครับ ด้วยหมัดตรงไหมครับหมัดตรงไหม บอกเลยนะว่ามันตีแรงไปเปล่าวะ โอ้โหเอ้ยเดินเนาเบอร์ไนท์นี่แบบจอบโจทย์มาเลยฝั่งเขาอะ ไม่เข้าครับบอกจีบจีบแค่นี้อะตอมิกคิซึมเข้ามาสามเมสี่หมื่นห้าครับน็อกเข้ามาในที่สุดโอ้ โอ้ดูถูกค่าไม่ใช่ถูกไม่ใช่ให้ดูถูกค่าพลังนะ รู้สึกจะเป็นเก่งจังวะ แล้วผมก็ต้องหาอาจารย์ไทยครับ หาทีมที่มันพอน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับทีมผมได้ไอ้คีเมื่อกี้เนี่ย ปาดมา700,000นี่ก็อึ้งแล้วนะคือไอ้ทนายแม่ง buff damage เวอร์มาก ซึ่งผมไม่น่าสู้ทีมใครเขาได้แล้วนะตอนนี้ก็ อ่อนแอในสายตาคนอื่นเขาไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราจะไปจบคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดตค่าพลังอีกสักรอบหนึ่งครับว่าค่าพลังผมประมาณไหนแล้วนะ ค่าพลังผมก็ประมาณนี้ครับ70,000นะครับ ซึ่งผมมีดาวไม่มีดาวม่วงเลยผมฟาร์มหาดาวม่วงยังไม่ค่อยได้เลยนะ ผมปลดล็อกขีดจำกัดเนี่ยมายังไม่ค่อยมีของเลย นี่ครับผมก็ลงหาหมัดไปครับ โอ้ยกระตุกค้างนะ แล้วผู้คิดนี่ค้างเอาทีอัพ50เพชรอย่าไปหวั่น ได้มาหมดจิตอ่านเราจะอัพไปไหนตอมิกนี่ยังหาเศษอยู่เลยนะ เศษนี่ไม่รู้จะหายากไปไหนครับตอมิกเนี่ย ตอนทาร่าโตผมได้ทำการอัพขึ้น3ดาวแล้วก็ได้ทำการอัพ passive เขาเต็มหมดแล้วนะ เดี๋ยว passive เลยครับเนี่ยอัพไอ้การอัพนี่เขาเต็มหมดละเหลือแค่หากระตุ้น ต้นนี้ครับแล้วก็ หาไปครับนี่ไม่ต้องห่วงดวงผมจะเป็นดวงอันดับหนึ่งเซิร์ฟนี้แน่นอน ดวงไม่ดีวะไม่ได้ปลุกตื่น ไม่ได้สองอันเลยวู้ดวงนี้จะจัด โอ้จีส โอ้จีส ได้4/10เลยนะจริงผมก็หาต่อจะชิ้นนะ แล้วบันดวงมันปั้นในสุดสิว่า ไปคือกลางๆไม่ได้ มานี่นะก็แม่ปั้นมากกว่านี้ก็น่าจะหมดตัวนะเพชรเนี่ย แล้วค่อยไปพดเมืองเทคนิคมิเทอร์ไนท์ดีกว่าครับแต่ตอนนี้ก็ประมาณนี้เราอัพไปแค่ประมาณนี้แหละ ของผลแล้วไม่ใช่อะไรก็ ประมาณนี้นะครับทางทีมตอนนี้ผมกำลังหาจักรพรรดิเด็กยังไม่ได้สักทีเลย พอเพื่อไปเทียบพอเพื่อไปเทียบกับเพื่อนทีมผมที่ชื่อว่ารอยยิ้มเขาก็ได้ ทีมเขาค่อนข้างจะดีกว่าผมเยอะมากนะเห็นไหมอะตอมิกเนี่ยเห็นไหมแต่เมียแปลงพัดเด็กเขาก็ชนะแค่ครับจะขาดลอยแล้ว ซึ่งดาวบวงเขาได้ผมไม่ได้เพราะผมยังไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นที่จะมาเล่นป่ะก่อนเราจะปากไปเราไปบุกหายนะบุกสตาร์ไป ตบหายนะบุกให้มันล่วงไปก่อนไป ผมก็จะแค่มาฟาร์มเพิ่มอ่ะ เข้าโดยเร็วเลยนะเราไม่ต้องหาเข้าโดยเร็ว ว่าอันนี้รังสูงสุดนะไปกดเลย จะไปหวานด้วงยืนหน้าไปเลยหน้ากากหวานยืนหลังวะ หกค่าทำไมมันดูอ่อนๆอย่างวะ บุรีพิซเนอร์ค่าพลังเขาแค่60,000บ้าเมื่อกี้ ค่าพลังผมเยอะสุดบ้าเมื่อกี้65นี่ไม่ใช่นะต้อง6 6 1 6 2นี่ผมก็เห็นค่าพลังก็เป็น3เกือบ400,000ละ เขาทืบไปทั้งหมด140,000ฝั่งเดินสาวตอนนี้นักการผมได้การออกลงต่อยทั้งหมด160,000นะ นับว่าครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวด้วงผมทำการซัดหน้าไป40,000ปุริปิซันเนอร์ทำการต่อยไป50,000นะ แถมเขาทำการต่อยไป30,000นะครับตอนนี้ก็ตั้งแต่มาตีไป20,000แล้ว เสียงเร้าใจมากไม่ใส่เสียงเพลงแล้วมั้งนะใส่แค่เอฟเฟกต์พอ อันนี้ครับตายแน่นอนครับแทงคอมมาสเตอร์ตอนนี้ไม่เป็นไรครับด้วงเรายิงได้สบายนักการหวานผมก็ทำการซัดหน้าเข้าไปอีกแล้วครับ เอาสัก150,000เป็นไง ปล่อยทั้งหมด4หมัดด้วยทำการ ขวาตรงไปทั้งหมด40,000เนาะ บราตอนนี้ ผู้ที่บริษัทได้ทำการใช้เอนจินบาร์ไปทั้งหมด72,000หอยทำการตบไปจะชายได้ทำการแลบลิ้นไป23,000พูดไปทันแล้วลิ้นพันแล้วน่ะ แล้วก็ว่าปิดฉากแหน่สองหมัดพอครับแล้วเมท58,000เลย เป็นไงบอก อัพ4ดาวดูของนะขอดีๆขอดีๆอุ้ย ดีไหม ก็ได้นะเอาไปใส่ให้ดวงแล้วกัน แต่ดวงเราเน้นถึงนะดวงเราไม่เน้นนะ ประมาณนี้ครับก่อนจากลาเราก็ต้องไปแบบ ไปตบกระสอบทราย number one ของผมในคลิปนี้นะผมก็เคยเล่นไปแล้วกระสอบทราย number one ซึ่งไม่ต้องห่วงไอ้แง่ผมค่อยไปทำที่หลังเพราะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเนี่ยนี่ครับก็จะอัปเดตค่าพลังว่าอะตอมิกผมปาด30,000 30,000เซิร์ฟนับว่าเยอะมากนะ แล้วก็ดูอันนี้ผมดวงอันนี้ผมก็ต่อย27,000นะค่าโจมตี เลือดอยู่ที่110,000นะอันนี้เลือดอยู่110,000กันนะครับโอ้อมรานี่110,000นะ200,000เลยนะ80,000นะครับอันนี้ก็อยู่ที่90,000อันนี้อยู่ที่90,000งานเพราะไม่ได้ปั้นเลยนะ ถ้าดูจากใบแล้วไม่ค่อยได้ปั้นเลยนะ จะเน้นปั้นพวกฟูบุกิอย่างนี้มากกว่าแต่ฟูบุกิผมก็ไม่ค่อยปั้นเท่าไหร่ ปั้นบ้างไม่ปั้นบ้างก็ของเหลือก็ปั้นให้มันนะก็ประมาณนี้นะ ก่อนจากลาก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะ ก่อนไปแล้วก็ไปเราไปตบทุกคนในนี้โอ้ แต่ละคนนี่ไม่ตบไม่เอาน่าจะเอาไม่อยู่จะฆ่าพลังผมแล้วอ่ะ เอ้ยผมยังไม่ได้บอกรูนนะผมรูนเขาไหนบ้างใช่ไหม ทักษะนี่ครับเดี๋ยวว่าทักษะชีวิตยังใช้ไม่ได้นะนี่หน้ากากหวานยังอัพได้แค่นี้อยู่นะแล้วก็ด้วง ปลดล็อกมากายแล้วนะอาชราคาบุโตะผมแล้วก็นี่ ฟูบุกิเดี๋ยวผม วงเล็บแดงให้แล้วกันนะ ชอบมากเลยชาร่าคาบุโตะ เสียเราใจมากชาร่าคาบุโตะ ก็เนี่ยเวลเอทำไมครับทำไมสงสัย PK ไปครับ PK ว่าไม่รู้ไม่เขาก็เรียก PK เนี่ย ติด PK มากนะ นี่ครับเราไม่ต้องให้หน้ากากหวานต่อยครับเราให้ตีแค่นี้พอครับอันนี้ชนะแล้ว มาอะตอมิกนะครับหน้ากากหวานทำการตบหน้าอะตอมิกเข้าไปทั้งหมด228,000ทำการอะตอมิกผมได้ทำการปาด6ตัวไปทั้งหมด320,000นะครับ แล้วฟูบุกิผมได้ทำการตีไปทั้งหมด160,000นะครับอาราโตะได้ทำการต่อยไป30,000นะครับ ยังครอปได้ทำไมมาทั้งหมด60,000แล้วเขาพัดเด็กได้ทำมาตีมา29,000พากไม่ทัน <laughs> ผมพากไม่ทันวะ ไม่ทันแล้วผมขอตามไหมตานี้ ฟาวแล้วแย่ ง่ายจังว่าแต่เขาตีเขาเก่งขึ้นเยอะเลยนะ เขาดีขึ้นเยอะเลยนะ เขารับมือผมได้ดีขึ้นเยอะมากเลยนะ เฮ้ยนี่มันกระสอบทรายที่มันแต่เขาเก่งตรงที่เขามีจักรพรรดิเด็กนะ ผมจะเสียเปรียบเรื่องจักรพรรดิเด็กกับพอบัฟนะ ไอ้ยาผมจะพูดเร็วๆนะ ผมได้ทำการบัฟอะตอมิกไปนะครับแล้วก็นักหวานตบหน้าอะตอมิกเข้าไปนะครับ อะตอมิกคิดซึมไปครับ303,000นะครับ แล้วก็ฟูบุกิพายุนรกไปครับ160,000นะครับเกือบตายทั้งทีมครับอาชราคาบุโตะขวาตรงไป43,000แล้วก็เขาสแมัชมาทั้งหมด63,000นะครับ ตีน้อยทำการต่อยไปไม่เห็น damage เมื่อกี้ นักกบาลทำการตบหน้าแล้วก็ตายในที่สุดนะครับ พลาดฐานเปล่าไม่รู้ที่รู้กี่ตัว <laughs> ไปเขาพูดเร็วไปไหมอ่ะไม่ฟังไม่ทันเลยอ่ะโอเคก็ ก่อนจบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ติดตามด้วยเราต้องถึง100 sub แล้วเราจะแจก20 103ท่านในการ stream นะ ก่อนไปผมจะบอกอย่างหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยคาดคิดในช่องผมแล้วก็จะบอกว่า ช่วยโลกใบ